สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียหมีกระบะป้ายแดงนะครับ วันนี้เฮียหมีจะมานำเสนอรถรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า S Auto ใส่ตู้แห้งสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ ไปดูกันนะครับว่าเฮียหมีจะแนะนำยังไงบ้าง เชิญชมกันนะครับ
ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ รถรุ่นนี้เป็นรถรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า S Auto นะครับ มาพร้อมกับตู้แห้งของ Carry Boy ภายในตู้แห้งบรรทุกสินค้าได้เยอะ และไม่ต้องกลัวสินค้าเปียกฝนขณะขับขี่และการเดินทาง รถรุ่นนี้คุ้มค่าและสามารถนำไปต่อยอดทางธุรกิจได้ วิทยุแบบสองดิน และมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ผู้หญิงก็ขับได้นะครับ ห้องโดยสารกว้างใหญ่อลังการ รองรับสมาชิกกว่า ห้า คน และยังเหมาะสำหรับลูกค้าที่กำลังสร้างตัว และสามารถเดินทางไปทั้งครอบครัวก็เป็นได้นะครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับรถรุ่นนี้ ขอย้ำอีกทีนะครับ ดาวเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าสนใจติดต่อผมได้นะครับ ที่เบอร์นี้นะครับ หรือกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ